สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายนะคะ จากช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้นี่ค่ะฝ้ายจะมา unbox นะคะ หรือว่าจะมาแกะกล่องต้นไม้นะคะ วันนี้ฝ้ายสั่งต้นไม้ออนไลน์มานะคะนั่นก็คือหลวงราชเสน่หา2ต้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เนาะ คือฝ้ายอ่ะได้มานะท่านผู้ชมคือต้นละ600บาทค่ะ2ต้นก็เป็น 1,200 บาทนะคะ นี่กล่องสูงๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ อุ้ยเราจะมา unbox กันนะคะ หรือว่าแกะกล่องนั่นแหละ คือฝ้ายก็ไม่ค่อยได้สั่งต้นไม้ออนไลน์เนาะ คือส่วนใหญ่ขายอย่างเดียวเลย คือมันมีนะฝ้ายไปเห็นนะ พี่เขาลงฝ้ายก็เลยF มาเลยนะคะ ต้นละ600บาทค่ะ หลวงราชเสน่หานะ คือคุ้มมาก แล้วกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม คือพี่เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะข้างใน มาดูกันค่ะ เดี๋ยวไฟออกให้ดู นี่ค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวไฟแกะก่อน อุ้ยคือสวยอ่ะท่านผู้ชม อ่ะ หลวงราชเสน่หานะคะ ปกติอะคือฝ้ายจะไปรับที่บ้านพี่เขาเลย แต่ว่าคราวนี้ไม่มีเวลาไปเนาะก็เลยให้พี่เขาส่งมาให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ วิท่านผู้ชมสวยนะกำลังกัดสีเลยค่ะ ต้นละ600เอง นี่ค่ะ นี่ว้าว ปลอดภัยดีค่ะ นี่ว้าว สวยอะ่ะ นี่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้น อ๋อ เป็นพี่ที่รู้จักกันเนาะ ว้าว อุ้ย นี่ค่ะท่านผู้ชมปลอดภัยดีเนาะ ทั้งสองต้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยว นี่นะคะสองต้นนี้ฝ้ายก็จะเก็บตั้งแม่หมดเลยนะคะ นี่ซื้อมาตั้งแม่เนาะเพราะฝ้ายยังไม่มีนะคะ หลวงราชเสน่หาเนาะก็นี่ค่ะวันนี้ภารกิจ unbox นะคะ ต้นไม้ออนไลน์ของฝ้ายก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ หลวงราชเสน่หานะคะสองต้นเนาะ ก็นี่ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย